สวัสดีค่ะนะคะ ก็ปรากฏว่าทำข้อสอบไปแล้ว คะแนนไม่ ไม่ดีเลย เพราะว่าอะไร เรื่องทั้งเรียนมาทั้งหมดในเทอมนี้เนี่ยเรื่องที่ยากที่สุด เรื่องเกี่ยวกับการหาโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละ อัตราส่วนมาตราส่วนหรือกำไรขาดทุน การซื้อการขายลดราคาจะยากสุดนะคะ ไม่นั้น เดี๋ยว เราเปิดเรียนออนไซต์ครูจะสอนอีกครั้งหนึ่ง โดยใช้ข้อสอบติวเลย ดูซินักเรียนเจอโจทย์แบบนี้จะทำไง เจอโจทย์แบบนี้นักเรียนจะทำยังไงนะคะ ถ้าเป็นไม่ได้ลองทำโดยไม่ลอกใคร แล้วทำด้วยความความสามารถของเรา นักเรียนจะรู้เลยว่า โจทย์ข้อนี้เราบกพร่องเรื่องอะไร เราไม่รู้เรื่องอะไร นะคะอ่ะวันนี้คุณครูจะขึ้นเรื่องใหม่นะ มีชื่อว่าแบบรูป แบบรูปเป็นเรื่องใหม่สำหรับนักเรียนป หก นะคะ เมื่อเรียนจบแล้วนักเรียนสามารถเอาไปทำอะไรได้ เขาบอกว่าแก้ปัญหาเกี่ยวกับแบบรูป สมมติรูปนี้ให้รูปนี้มา รูปต่อไปจะเป็นรูปอะไร เพิ่มต่อไปจะเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ย เราเหมือนปัญหาเชาเลย แล้วก็ใครมีเขาเรียกไงมีเซนส์ในการคิดค้นในการเพิ่มหรือลดอะไรเงี้ยดีๆ สามารถที่จะทำบทเนี้ยได้สนุกแล้วก็เข้าใจง่าย นะไม่น่าพลาดอ่ะก่อนจะขึ้นเรามาดูเตรียมความพร้อมสิว่านักเรียน รู้จักเลขอะไรบ้างที่มันเพิ่มขึ้นอ่ะกูมีเลขสามแล้วก็ไปเลขเก้าแล้วก็ไปอะไรอ่ะ สิบห้าแล้วก็ไปยี่สิบเอ็ดกูถามว่าเลขต่อไปนี้เป็นเลขอะไรจำนวนเนี้ย เออ อยู่ๆสามมีสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะอยู่ๆกระโดดไปเก้า อยู่ๆกระโดดไปสิบห้ากระโดดไปยี่สิบเอ็ดถามว่าตัวเนี้ยคืออะไรปื๊ดเลขอะไรใครได้ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะนักเรียนก็ไปดูสิว่าสามมันเพิ่มไปกี่นิ้วสามแล้วสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเพิ่มไปหกเขาเรียกว่าบวกหก ต่อไปเก้าแล้วไปสิบห้าบวกอะไรเก้าแล้วสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ก็บวกหกอีกเหมือนกัน สิบห้าไปยี่สิบเอ็ดก็บวกอะไรอีกบวกหกเพราะฉะนั้นยี่สิบเอ็ดบวกหกก็จะต้องได้ยี่สิบ เจ็ดแอนแอนอย่างเงี้ยเห็นไหมหาจำนวนที่ หายไป นะคะอันนี้เคยเรียนหรือยังเขาเรียกแบบรูปนะคะหรืออาจจะเป็น หนึ่ง แล้วก็ไป สาม ห้า เจ็ดแล้วนี่เลขอะไร ถือว่าเลขอะไรอันนี้ หนึ่งแล้วสองสามบวกสอง สามแล้วสี่ห้าก็บวกสองอันนี้อ่ะ นี่ก็บวกสองอันนี้ก็ต้องเป็นเลขเก้าบวกสองเจ็ดบวกสองอย่างนี้ เป็นเก้าเห็นไหมคะอ่าแล้วถ้าอย่างนี้ล่ะ สามหนึ่งสาม อ่ะ อันนี้คืออะไรสามหกเก้าสิบสองสิบห้าอันนี้เป็นแม่สุคูณนี่เนาะสามหนึ่งสามสามสองหกสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบสามหกสิบ แปดเป็นสุคูณเห็นไหมคะก็แล้วแต่เขาจะให้อะไรมาอย่างเช่นอันนี้สองแล้วก็ไป สาม แล้วก็ไป ห้า ไหมอันนี้อะไรบวกอะไรบวกหนึ่งอันนี้ล่ะบวกสองอันนี้ล่ะเป็นแปดบวกอะไรบวกสามอันนี้ก็ต้องเป็นบวกอะไรคะนักเรียนบวกอะไรบวกสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสองปีป่อปีป่อเห็นไหมคะมันอยู่ที่ว่ามันห่างยังไงอันนี้ห่างทีละสาม สาม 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 สามอันนี้สอง สอง สองนี่หก หก หกแต่อันนี้มันไม่ใช่ละไม่ใช่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถ้าหนึ่งหนึ่งง่ายมาก เตะเข้าปากอวยหมูเลยอันนี้หนึ่งแล้วก็เป็นสอง สาม สี่ตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นอะไรในเลขเนี่ยก็ต้องบวกอะไรบวกห้า ห้าบวกสิบสองก็เป็นสิบอะไรสิบเจ็ดเนี่ยนักเรียนต้องรู้ตรงนี้นะคะทำได้เปล่าเลขอะไรที่หายไปอ่ะทีนี้เขาบอกว่าถ้าลดลงทีละสิบเจ็ด ลดลงทีละ สิบห้าดีกว่าอ่ะเลขนี้สามร้อยตัวต่อไปเธอเท่าไหร่ลดลงนะลดลงแปลว่าอะไรเลขน้อยกว่าสามร้อยก็คือเอาสามร้อยไปทำอะไรกับสิบห้า เจออะไรสิบห้าก็ลบสิบห้าดิก็เหลือสองร้อยล่ะสองร้อยแปดสิบห้าเอาอีก สองร้อยแปดสิบห้าลบสิบห้าก็เหลือสองร้อยหก เจ็ดสิบเจ็ดสิบ ลบอีกเหลือ สองร้อยอะไร สองร้อยอะไร สองร้อยห้าสิบห้า ใช่ไหม ใช่ป่ะลดไปสิบห้าไง เจ็ดสิบเหลือหกสิบห้าสิบเห็นไหมเนี่ยลดลงทีละสิบห้านี่ถ้าเงื่อนไขตรงนี้คือเงื่อนไข อันนี้คือเงื่อนไขนะคะเราก็ตอบลงอ่ะเพิ่มขึ้นทีละห้าเพิ่มขึ้น ทีละเจ็ด อันนี้เป็นแปดต่อไปก็ต้องเป็นอะไร สิบอะไร สิบห้าสิบห้าก็เป็นอะไร ยี่สิบสองยี่สิบสองเพิ่มอีกเจ็ดเป็นอะไรยี่สิบเก้าเห็นไหมคะเพิ่มทีละเจ็ด เพิ่มขึ้นเลขก็ต้องมากขึ้นเพิ่มทีละเจ็ดนี่แหละคือวิธีการบวกเข้าบวกออกลบออกลบเข้าเอออ่ะต่อไปอีก จำนวนทางซ้ายเป็นสองเท่าของจำนวนทางขวา จำนวน ทางซ้าย เป็นสองเท่า ของ จำนวน ทางขวา อันไหนทางซ้ายมือไหนมือซ้ายเป็นสองเท่าอ่ะอันนี้อะไรดียี่สิบสี่ เป็นสองเท่าของจำนวนทางขวา จำนวนทางซ้ายเป็นสองเท่า เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสองเท่าน้อยกว่าก็คือเหลือสิบอะไร ก็คือหมายความว่าหารอะไร หารสองก็จะเหลือสิบสอง เห็นไหมคะ อ่ะ อันนี้เป็นสองเท่า อันนี้ก็เหลือหกเงี้ย เป็นสองเท่าหมายความว่าซ้ายมากกว่าขวา สองเท่าของจำนวนทางขวานะ ทางจะซ้ายเป็นสองเท่า ทางนี้มากกว่าทางนี้ ทางนี้มากกว่าทางนี้ ทีละสองเท่า สองเท่า อันนี้ก็ต้องเป็นอะไร สาม ใช่ไหม ใช่ไหม สองเท่า สามคูณสอง เท่าคือคูณสอง คือคูณเลขสอง สามคูณสองได้หก หกคูณสองได้สิบสอง สองสองได้ยี่สิบสี่ อันนี้แหละ เออ เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่น่าพลาดเนาะ เออ ไม่น่ายาก อ้าว รูปต่อไป รูปแรก ครูให้ดูนะ มีอีก โอ้ยสนุก กูชอบเรื่องนี้ เธอชอบแบบกูหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ต้องเธอคิดเยอะ อย่าคิดเยอะ คิดเยอะเดี๋ยวทำไม่ได้ รูปที่หนึ่ง ครูกากบาทอย่างนี้ เต็ม ระบายสีหมดเลย รูปที่สอง ครูแบ่งครึ่ง ไม่ระบายสี รูปที่สาม ทำงี้ เนี่ยนี่ มีกี่รูป หนึ่งรูป สองรูป อันนี้สามรูป พอรูปที่สี่เต็ม อ่ะ อันนี้ ระบายอันนี้ ระบายปะวะ พูดผิด พูดผิด อันนี้ไม่ระบาย อันนี้ระบายหมดเลย อันนี้ไม่ระบาย ใช่ป่ะ ถามว่า อันนี้สี่ใบ อันนี้รูปที่ห้า อันนี้ระบายไหม ระบาย ไม่ระบาย ระบายไม่ระบาย อันนี้รูปที่ห้าก็ต้องระบาย อย่างเงี้ย ทำได้ปะ เหมือนเกมสนุกนะ ทำได้ไหม ไม่ยากเลยนะคะไหนลองดู หรือดอกไม้ดอกที่หนึ่ง มีกลีบสองอัน ดอกที่สอง มีกลีบสองอัน มีกลีบสามอัน มีหนึ่งจุด มีสองจุด ต่อไป ดอกนี้ หนึ่งจุด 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 ต่อไปอะไร ดอกนี้ จะเป็นกี่จุด อันนี้ก่อนเดี๋ยวลืม เออ อันนี้ก็ต้องเป็นอะไร จุดจุดจุดก็ต้องมีทำไม ตรงนี้ลงมา เป็นจุด เห็นไหม อันนี้เป็นสองกีบ สามกีบ ลืมจุด สามกีบ อันนี้ก็ต้องเป็นสี่กีบ อันนี้ก็ต้องเป็นห้ากีบ เนี้ย มันจะต้องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆหาตัวว่าตัวไหนมันเพิ่มไปยังไง ตัวไหนมันมีรูปภาพที่แตกต่างนะคะ อย่างเช่น รูปนี้สี่เหลี่ยม ตามมาตรงนี้ ลบสี่เหลี่ยมนะ สี่เหลี่ยมอย่างนี้นะ อันแรกจุดตรงนี้ อันที่สอง จุดตรงนี้ อันที่สามเธอว่าจะต้องจุดตรงไหน อันที่สี่จุดตรงไหน อันนี้หนึ่งจุดบนขวา ล่างขวา ล่างซ้าย อันที่สี่รูปที่สี่ก็ต้องเป็นบนขวา เห็นไหมคะ มันอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ไล่ขึ้นไป นักเรียนต้องสังเกตดีว่าอะไรมันแตกต่าง มันคล้ายๆปัญหาชาวนะคะ วันนี้คุณครูก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยากป่ะ ยากสนุกด้วยนะอ่ะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดไปเลยนะคะ สนุก หน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสาม และหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ทำแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดหนึ่ง ถึง ห้าจุดสอง มีสี่หน้า นะคะหน้า หนึ่งร้อยสามสิบ จนถึงหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสาม ทำได้ปะ ได้ ไม่ยาก ถ้าใครทำได้อีก ทำไปเลยนะ จนถึงหน้าอะไร หน้าอะไรจ้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็น่าจะได้ นะ เอาลองทำมาก่อน ถึงหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสาม วันนี้ก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ